Apple pen
อ่า
Apple pen
<laughs>
Apple pen
ตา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 
อันนี้
อ่า โอ้ใช่ค่ะ
บ้า เบื่อ
เบื่อเบื่อ
เหรอ มา หนึ่ง
เพน
Apple นี่มันเวอร์ชันไหน
เวอร์ชันเต็ม ยากว่ะ เพลงนี้ดีกว่าเพลงอนาคต <laughs> แต่นี้เบื่ออ่า
นี่ ใช่ไหม
ใช่ พี่พีรู้จักเพลงนี้ปะ <laughs> พ่อชอบมาก
อันนี้ อันนี้ ไหน
เพลงนี้พ่อชอบมาก
วู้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  อันนี้
ทั้งคู่ แต่เขาไม่ได้เต้นอย่างนี้นะ โอ้ยโดน โดนหน้าเลย ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ลุกขึ้นมา
ว้า ว้า
ลุกขึ้นมา
ว้า ว้า หัวเราะหรือร้องไห้
ไม่รู้ เหมือนจะหัวเราะแต่ก็เหมือนจะร้องไห้ อันนี้ฮะนี่ โอ๊ย ขา
ทำไมเวอร์ชันนี้มันเต็มมาเหรอ
เต็มเต็มมั้ง
มีแต่เพลงอะไรวะเนี่ย นี่เพลงอะไรอะ
อาเซเดเฮปะ
อาเซเดเฮฮะ
เด
เดเฮ
นี่เฮ้ยอาเซเดเฮฮะเดเฮอาเดวันเดมันเดเมเฮเดโนบามันเดมันเดกันเดมันเดกันเดเม
หนึ่งขวบสามเดือนค่ะ แล้วแสนดีทำแบบพอแล้ว
คือทำงี้ โหนี่มันบ่งบอกอายุอะไรเนี่ยเพลงนี้
เราเพิ่งสามสามเอง
ตันตาตันตันตา ใช่ไหม
แสนดี เดี๋ยวให้แสนดีทำท่านี้เดียว
ทำไง
อ่ะพ่อทำ ฮะเดเฮอาซาดาดาเฮ ดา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 
มันเต้นไงวะ
ไม่รู้
หรือแค่ไหน
อาซาเดเฮฮะเดเฮ อาเซเดเฮฮาเด
คือเด็กข้าง
แสนดีบอกว่าแสนดี
มาทำให้ทำให้นั่งก่อนนั่ง
เอารองเท้าใช่ไหมเอง
นั่ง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 
ขากางเกงใช่ไหม ชุดนี้ดีมากเลยชุดนี้มันแบบมันเบาบางมาก ผ้านุ่มๆ
มาโอเค พร้อมคล่องตัวแน่
พร้อมนะ พี่พี่พร้อมนะ พร้อมนะคะ เตรียมตัวมาลึกกึกกึ๋ยกันนะคะ ปารัตตา โอลาปะโนโกลาโตโมอีเลลาโมอีโมอีปาลีปาลีปาลัตตา โอลาปะโนโกลาโมอีเลลา เย่ มามา มาโอมาลึกกึกกึ๋ยกันเร็วโอมเพียง เพียง ปาลีปาลัตตา โอลาปะโนโกลาโตโมอีเลลา
เปิดไมเคิลแจ็คสันดิ เปิดไมเคิลแจ็คสันให้แสนดีฟังดิ
ยากอะ แสนดีเขาชอบแบบหมอลำ ชอบเพลงพี่ลาล่าพี่ลูลู <laughs> ของเล่นเต็มคอก น่าจะง่วงเต็มที่แล้วล่ะ หมายถึงพ่อแม่ <laughs> พ่อแม่น่าจะง่วงเต็มที่เลย โจวิโจวิแต่ใช่ใช่ ร้องเพลงแสนดีให้ฟังหน่อย นี่ใครเนี่ย น้องนัทเหรอ น้องน่ารักขอบคุณพี่ต่อมค่ะสวัสดีพี่ๆนะคะ
ตีกลองเสร็จเลย
เหมือนไหม มองมุมนี้เหมือนกันไหมพี่ๆ โอ้มันละกึกกึยมันละกึกกึยมันละกึกกึยเพียงโอ้มันละกึกกึยมันละกึกกึยมันละกึกกึยเพียง
แสนดีต้องเอามือไว้ข้างหลังนะเดี๋ยวพ่อจะทำมือแทนแสนดีโอเคไหม ถ้าวันนี้นะแสนดีคิดว่านะแสนดีอ่ะก็ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกัน
เป็น เอฟซี พี่เปาขอบคุณค่ะ
แสนดีก็ไม่รู้ว่าแสนดีจะไปทำอะไรเหมือนกันนะทุกคนแต่ว่าแสนดีคิดว่าแสนดีก็อยากจะไปฮะ
ร้องอันนี้ร้อง
ร้องไห้หรือหัวเราะ
ร้อง
ฮะ
ร้อง แสนดีอะระหว่างร้องกับร้องหัวเราะกับร้องไห้คล้ายๆกันเลย
เออแสนดีจะร้องไห้ ว้าวุ่นแล้วใช่ไหมล่ะมันง่วง
ง่วงละ
ไปโดนอะไรกัดมาอีกนะเมื่อไหร่
มันขึ้นเอง
ฮะ
แพ้อะไร ขึ้นใหม่อ่ะเนี่ย
แพ้อะไร
เหนือสิยุงไม่มีนะ
ในนี้ก็ไม่มีตัวอะไร
ไม่มี คุณหมอกินอะไรอ่ะ คุณหมอกินอะไรคะ
กินสาย
<laughs> คุณหมอกินสาย
โอ้ย นี่
พี่ๆคิดว่าเพลงที่เราชอบกันสมัยเด็กๆมีเพลงอะไรบ้าง คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยค่ะ เพลง เพลงแบบเจนตัวเองมีเพลงอะไรบ้างที่ดังๆ คุณครูครับ
ผมมีเรื่องอยากจะถามคุณครูครับ
ตอนนี้พี่พับน้องพับก็เป็นหนุ่มแล้วนะ
น้ำลาย น้ำลาย
พัดลมใส่หน้า
ใครๆแต่นั้นไม่รักผมขนาดพัดลมยังใส่หน้าเลย
โฮอาแคลอมาฝะ
คุณครูจะตอบไหมครับ
ขอบคุณค่ะพี่สตัน สวัสดีค่ะ อ้อนไว้ อ้อนไว้นี่คือของใครอะ
ใครโทรมาครับโทรมาทำไมครับใครโทรมาครับโทรมาทำไมครับ
เออเออเออ อันนี้คล้ายๆ Crazy Frog เลย
ไม่อยากคุยครับอกหักครับ
โรงเรียนของเราน่าอยู่ โอ้โห อันนี้มันเป็นลิงโทนปะใช่ไหม
ใช่ใช่
สมัยไอ้โมโตโรล่าอะไรอย่างงี้ปะ
ไม่ ของ อาร์เอสนะ
ขอบคุณค่ะ ฮะ
ของ อาร์ เอส นะ
อ๋อเหรอ
เออ
สมัยแบบโทรศัพท์อันอันน้อยๆอ่ะ
สมัยก่อนจำได้ไหมที่เราต้องมีหนังสืออะ
อืม
ท้ายหนังสือมันจะมีรหัสให้กดดอกจัน
เออเออใช่ใช่ใช่
แล้วก็เพื่อเอาลิงโทนอะ
เออ ซื้อซื้อลิงโทน
ซื้อลิงโทนอะ
หนึ่งทุ่มแล้วใช่ เดี๋ยวแสนดีจะนอนละค่ะ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งค่ะ
แล้วเขาซื้อลิงโทน Mission Impossible
โอ้โหแทน
เต็ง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 แต่เต็ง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 แต่เต็ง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 ใช่ไหม
<laughs> เบาๆเล่นเบาๆ
เต็งเน่
เล่นเบา
เต็งเน่ เต็งเน่
ๆเน่
เต็ง
แต่แดด เล่นเบาๆนะคะ
เต็งเน่ เต็งเน่เต็งเน่
คุณหมอ
เต็ง
คุณหมอตรวจคนไข้หน่อยได้ไหมคะ คุณหมอน้ำลายเต็มหน้าเลย สวัสดีชาโล
เออตัวนี้มันคล้ายๆ Crazy Frog เหมือนกัน
เออ คล้ายๆ Crazy Frog คุณหมอตรวจคุณพ่อหน่อยค่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ใครโทรมาครับโทรมาทำไมครับใครโทรมาครับโทรมาทำไมครับ แสนดี แสนดีชอบเพลงนี้ แสนดีชอบเพลงลำเป็นบอฟังลำเป็นบอใต้เป็นบอฟังใต้เป็นบอ
ตอนนี้อย่าเพิ่งกดที่ตอนนี้อย่าเพิ่งกดที่ ตอนนี้ปล่อยก่อนได้ไหม
เอาเพลงเอ่อ A B C D E F G โอ้งอนพ่อ
เดี๋ยวก่อน ฮูลาฮูลา
งอนพ่อนะ
ฮูลาฮูลาไปทะเลฮูเลฮูเล เย่เย่ทุกเวลาเอาไหม
เกิดอะไรขึ้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นนะ อืม โทรมาทำไมครับโทรมาทำไมสวัสดี คุณหมอคนไข้เป็นอะไรคะคุณหมอ นี่คุณหมอ คนคนไข้เป็นอะไรตรวจดิ ไหนตรวจดิ
เคยดูไหม
ฮะเคยเคยร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้
ไม่เคยดูไหม ตอนทุกเช้าอะเขาต้องดูตอนเช้าวันอาทิตย์
ง่วงแล้วไป สวัสดีง่วงแล้วนะคะสวัสดีจะไปนอนแล้วนะบ๊ายบายนะ
เวลาทางนี้
บ๊ายบาย <laughs> จุ๊บจุ๊บ ง่วงแล้วค่ะ <laughs> ง่วงแล้วค่ะไปนอนกันนะมากอดกัน โอเคป่ะบ๊ายบายบ๊ายบายโอ้ <laughs> ไปแล้วไปแล้วง่วงแล้วค่ะ จ้ะโอเคป่ะ